ใช่แล้วเจ๊ไก่แต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวบักหลากลับมาน่าจะได้ซ้อมบักหลา นอกจากคมชัดลึกเราก็จะแบบน่าจะได้ซ้อมสัมภาษณ์ เพราะน้องยังไม่เคยมีไมค์เป็น10ตัวมาจ่อน้องเนาะจะต้อง ได้ซ้อมนิดหน่อยว่าควรพูดจาประมาณไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มาริกา สวัสดีพี่มัมปานะคะ กินยาเขียวตาใบโพใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าจะไปซื้อมากิน ใช่ นึกภาพออกเลยนะก็จะยิ้มสู้ไว้ก่อน <laughs> ว่าจะเดี๋ยวพอลงไลฟ์เสร็จแล้วแม่แซมก็ว่าจะแบบ ทานยาแล้วก็พักแป๊บๆแล้วก็ออกไปส่งของปฏิบัติภารกิจต่อนะคะ ตอนเย็นได้ไปแต่งหน้าหนุ่มๆฟินคลับอยู่นะคะวันนี้ ลงคิวไว้ โอ้ยพี่ปอเจ๊ไก่น่ะเด้อ ตื่นเต้นบักคักเลย เหมือนถ้าเกิดได้รางวัลจะได้ร้องเพลงใช่ไหม วันพรุ่งนี้ได้รีเช็คค่ะ พี่วันเพ็ญสวัสดีค่ะพี่นีสวัสดีค่ะ <laughs> ชอบกินผลไม้ค่ะ จริงไหมคะ แม่แซมไม่แน่ใจเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววางเดี๋ยวตอนลงไลฟ์เดี๋ยวแม่แซม recheck เพราะว่าฝ่ายประสานงานเขาติดต่อกับแม่แซมมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเพียงแค่นัดหมายเรื่องวันนั้นจอดรถที่ไหนเจอกันยังไงลงทะเบียนกี่โมงเงี้ยค่ะเฉยๆแม่นกเข้าโรงพยาบาลทุกคน เดี๋ยวจะได้ถามไถ่อาการนี่แหละมีน้ำอูนไปเยี่ยม พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ แม่ขวัญจัดทุเรียนสามตะกร้า ทุเรียนของแม่ขวัญนะที่ส่งมาให้ที่แบบบอสก็ทานคนในออฟฟิศแล้วก็น้องยูรีก็ทานอันนั้นอร่อยมากเลยนะครั้งที่แล้ว ส่งเป็นแบบทุเรียนพรีเมียมเลย ส่งรถเย็นมา พี่ละ <coughs> ผู้ชายถ่าย MV แต่งหน้าเอง ใช่แล้วเขาอยากได้ลุคเรียวๆ แต่จริงๆแต่งหน้ายูริแต่งหน้าตัวเองได้อยู่แล้วนะ ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตเพราะว่าสอนไว้หมดแล้วแล้วทีนี้ก็คือน้องก็ทำได้แล้วตอนเนี้ย พี่ดวงดีสวัสดีค่ะ ชุดก็ตามธีมงานทุกคน ปีนี้ธีมงานคมชัดลึกอะจะเป็นขาวดำแดง ก็ให้เราเลือกเลย ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ มีค่ะเป็นบ้านฟ้าของคมชัดลึกเลยพี่ตุ๊กตา ใช่แล้ว แล้วเราเจอ พี่มาลัยสวัสดีค่ะ ปีที่แล้วแดงดำปีนี้ขาวดำแดงค่ะ ตอนนี้โควิดกำลังระบาดทุกคน แล้วทีเนี้ยมันอาการเหมือนกันกับหวัดทั่วไป ตื่นเต้นจริงๆ รอชมค่ะพี่ปอ ใช่แล้วค่ะ แม่แซมไปกับบอสกับลูกชายนะ เนี่ยกินแคบหมูมีแคบหมูไหมแม่ เดี๋ยวแม่แซมเช็คตะกร้าก่อนนะถ้าเดินถ้าเดินอุ้ยแคบหมูในตะกร้าหมด สวัสดีค่ะ พี่สุมาริกา สวัสดีพี่นัชชานะคะ พี่เหมียวอันแคบหมูเหมิดในตะกร้า เดี๋ยวแม่แซมแจ้งพี่หนุ่มให้ ฝนยังไม่ตกพี่นก แต่วันนี้ยังไม่อยากให้ฝนตกเลยเพราะเรายิงโฟมที่หลังคา ได้ค่ะพี่จูมงเดี๋ยวแจ้งนะคะ อุ้ยอ้ายกำลังมานะคะ เมื่อวานอุ้ยอ้ายไปงานบุญบั้งไฟที่แก้งคอค่ะ พี่นางสวัสดีค่ะ <laughs> ติดดูฟินคลับมากใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ได้ดูนะคะ วันนี้แม่แซมก็จะเข้าฟินคลับนะพี่นาง วันนี้ไปแต่งหน้าเด็กๆนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่แซมแจ้งพี่หนุ่ม เดี๋ยวครั้งหน้าแม่แซมจะปักตะกร้าแคบหมู อืม ใช่อยู่ค่ะ กรุงเทพฝนตกเพราะว่า วันนี้แม่แซมให้แม่บ้านเข้าไปเคลียร์บ้าน ที่บ้านรังสิตนะคะ ของบอสแม่บ้านโทรมาว่าอาจจะช้านิดนึงนะ พวกซักแบบเครื่องนอนอะไรเงี้ยเพราะฝนตกทั้งวันเลย ใช่แล้ว คืนนี้จะได้ดูหนุ่มๆแล้วพี่นกเห็นไหมล่ะ พี่นกพี่นาง FC เบอร์ไหนเนาะ อ๋อพี่สุมาริกาอยู่สนามบินน้ำฝนเพิ่งหยุด ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ มันอากาศร้อนมากแล้วก็ฝนตกด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นไข้ง่ายแล้วโควิดก็ระบาดด้วย ใช่แล้วค่ะบอสเฟรมจะไปค่ะเจ๊ไก่ บอสเฟรมทักมาสอบถามอยู่ค่ะว่าเดินทางกันยังไงไปวันไหนอะไรยังไงแบบไหนค่ะ เดี๋ยวแม่แซม recheck แม่นกให้เดี๋ยวจะแจ้งเนาะยังไม่ได้ recheck แม่นกเลยนะคะ ใช่ค่ะพี่นกแม่แซมอยู่ขอนแก่นค่ะ กำลังเป็นโครงการอยู่ค่ะที่เชียงใหม่ต้องประสานงานหลายๆอย่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ที่รัก <coughs> กินมังคุดเจ๊ไก่แม่แซมกินมังคุด ตอนแรกว่าจะกินข้าวเจ๊กินมังคุดอิ่มแล้วจะได้สงสัยได้กินยาเลย ไม่ค่อยสบายทุกคนแต่ว่า น่าจะดีเพราะเรามันร้อนด้วยเมื่อวานแม่แซม แบบทำคอสตูมเนาะเมื่อวานติดตามชุดส่งชุดเลยแล้วมันขับรถด้วยในรถมันเย็นไงแล้วข้างนอกรถมันร้อนแล้วขับรถทั้งวันเลย แล้วก็ไป recheck ไอ้ ฟินขับด้วยเพราะว่า เมื่อวานช่างมาเขามายิงโฟมแต่ทีเนี้ย เพราะเราห่วงเรื่องการใช้เสียงใช่ไหมเราก็เลยติดซับทั่วทั้งร้านเลยเปรียบเสมือนเป็นห้องอัดนะคะเพื่อป้องกันให้แบบไม่เป็นมลพิษทางเสียงกับคนรอบข้างอะไรอย่างนี้ แล้วทีเมื่อวานมายิงบนหลังคามายิงไปได้แป๊บๆแล้วฝนก็ตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยเขาก็เลยมายิงเพิ่มแล้วก็ติดประตูเพิ่ม ประตูหลังร้านกับประตูหน้าร้านเนี่ยค่ะก็เปลี่ยนเป็นประตูใหม่ให้มันมีเป็นประตู2ชั้น เพื่อแบบเวลาคนเปิดเข้าเปิดออกเสียงมันจะได้ไม่ลอดอย่างเงี้ยค่ะ วันก่อนดูค่ายโตเกียวขายทุเรียนยันเที่ยงคืนเลยค่ะ พี่นกน่ารักมากขอบคุณมากนะคะ พี่แพนเค้กสวัสดีค่ะ เพิ่งมาติดตาม3 เดือนเองค่ะพี่นางขอบคุณมาก จะติดตามวันมาแล้ว3 เดือนหรือเพิ่งติดตามวันนี้ก็เป็น FC เหมือนกันพี่นางทุกคนก็แบบว่าน่ารักก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะที่ support ทุกช่องทางเลยของบอส แม่แซมเป็นไข้เลือดเห็นเป็นใช่พี่สำลีตอนแรกแม่แซมหายแล้วแล้วก็มาเป็นอีกเหมือนมันร่างกายเราพักผ่อนน้อยด้วยแหละพี่สำลีแม่แซมคิดว่าอย่างนี้ อยู่ที่ขายทุเรียนปังมากพี่แพนเค้กจริงๆ วันที่14ก็เป็นคมชัดลึกอวอร์ด ตื่นเต้นอยู่เนาะทุกคน ไม่รู้จะทำตัวยังไงอ่ะตื่นเต้นอยู่นะ ถ้าเป็นบักหลาบักหลาต้องตื่นเต้นมากแน่เลยอ่ะ บักหลาใส่สัมภาษณ์นักข่าวจังไหนเนาะอย่างนี้ไหม คิดแทนนาง เพราะว่าสื่อเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็น วันนี้จริงๆพี่เล็กวันนี้มันเป็นวันหยุดแหละแต่บอสตั้งใจให้เด็กๆได้ซ้อมกันเพราะเราจะมีเวทีชีวิตเด็กๆก็เลยซ้อมค่ะ สวัสดีจ้า พี่ออมมี่เดี๋ยวแม่แซมแจ้งอีกทีนึงยังไม่ได้แบบ recheck เลยว่าแม่นกเป็นยังไงบ้าง14มีแม่มีบอสแล้วก็มีน้องยูรินะคะพี่พึ่ง แอบให้ดื่มน้องๆ support น้องๆเลยทุกคนนางน่ารัก เป็นอีกหนึ่ง safe zone เด็กๆทุกคนน่ารักทุกคน นะคะเหมือนได้ support บอสไปด้วย support ฟินคลับได้ support บอสไปด้วยค่ะ สวัสดีพี่สุนะคะ พี่ครีมทีมที่ชนะเวทีชีวิตอะ เลิศเลย รางวัลใหญ่มาก บอกได้เท่านี้จริงๆที่เหลือต้องรอให้บอสบอก <laughs> เสียงเก่งก็น่ารัก ใช่แล้วพี่จินตนา เสียงเก่งก็น่ารักนางดีใจมากที่ได้มาทำงานกับบอสค่ะวันนั้นนางร้องไห้เลย วันเกิดนางนางกอดแม่นางร้องไห้นางดีใจที่ได้มาทำงานที่นี่ น้องเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลยแหละ สวัสดีจ้าหมูอ้วน แม่แซมวันงานวันที่14อย่าพากันร้องไห้นะ แม่ต้องไม่ร้องไห้แม่ต้องเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู <laughs> ยิ่งเป็นคนเซนซิทีฟอยู่ใช่ไหม <laughs> พี่จินตนา กลัวมากเลยทุกคน <laughs> จะถ่ายได้ไหมก่อนเจ๊ไก่แม่ย่านอยู่เดพี่โนเป็นคมชัดลึกอวอร์ดค่ะน้องยูริได้เข้าชิง <coughs> จากคะแนนโหวตขวัญใจแฟนๆนะคะน้องยูริได้เข้าชิงประเภทนักร้องดาวรุ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่พิไลพร จริงๆพี่คิม ตื่นเต้นอยู่ค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ14นี้จ้า นั่นทุกคน โอ้ยแต่ละคน บาร์โฮได้ทุนคืนแล้วใช่ไหมปังมากเลยจริงๆบอสลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะมากเนาะตั้งแต่โครงสร้างของร้าน รวมถึงร้านรวมถึงตัวเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย คงต้องใช้ระยะเวลาอีกสักหน่อยค่ะถึงจะคืนทุนนะคะ ยังไม่ทานข้าวเลยพี่พิไลพรสวัสดีค่ะพี่พิมพ์ พี่มดดี้สวัสดีเตรียมทิชชู่ใช่ไหมพี่คิมโอย ขอบคุณค่ะ แต่ว่า FC ของบ้านอื่นๆเขาก็หนาแน่นแล้วผลงานเขาเป็นที่ประจักษ์เหมือนกันเนาะ ก็ชื่นชมหมดเลย ทั้งน้องอุ๋งอิงทั้งน้องไลอ้อนเงี้ยชื่นชม ได้เจอกับตัวได้อย่างเงี้ยสัมผัสแล้วน้องก็น่ารักจริง แต่ก็ตื่นเต้นถ้าเราได้ก็คือเป็นแบบกำไรมากๆเลย แน่ แต่ละคนน่ะ เพิ่งลงทุนทำหลังคากับ ซับเสียงกับประตูใหม่ไปพี่สำลิด <laughs> ยังไม่รู้เลยพี่โมดี้เขาแบบปิดแน่นเลยอ่ะไม่รู้เลยว่าจะได้ไม่ได้ จริงๆพี่เบนชาชา น้องชมนิดน้องยูริได้ไปเดินพรมแดงนะคะวันที่14เจอกันมีถ่ายทอดสดนะ เชิญแล้วเรียบร้อยเจรู้นิดหน่อยเจ๊ไก่โอ้ย เจ๊ไก่ภูมากรการตลอดเลย ใช่ติดแอร์เพิ่มด้านข้างแล้วก็ติดไฟห้องแต่งหน้าเพิ่มนะคะติดพัดลมระบายอากาศเพิ่ม จัดการระบบให้ดีเพื่อลูกค้าแล้วก็เพื่อ host ด้วยเนาะ <coughs> ใช่ถึงขั้นนี้ก็สุดยอดแล้วพี่ราตรี อ๋อกลับไทยไม่ทัน ติดตามกันทางหน้าจอ ใช่ค่ะพี่นกบอสใส่ใจทุกรายละเอียดเลย ว่า ต้องเก็บรายละเอียดของร้านต่างๆนะคะ
เห็นแล้วสวัสดีจ้า
มาทักทายหน่อย
ฟ้าจะมากินผู้เดียวเบิร์ดนะ
บอลา กองมาทักทายก่อนเร็ว
เดี๋ยวไปน้ำถึงก็ค่ะ
หน้าจอน้ำตาแตก ใช่กล้องตื่นอาบน้ำแล้ว พยายามมาจากห้องนอนข้างบนค่ะ ตอนแรกก็เป็นห่วงกล้องกับสกาย เพราะว่าเป็นห่วงนาง เพราะนางขับรถแล้วหนึ่งเป็นรถที่นางไม่เคยขับ แล้วทีนี้ขับไปกันสองคนก็เลยเป็นห่วงนาง พยายาม recheck พวกนางอยู่
ซื้อของย่าเอาซื้อของย่าว่าฝาก
นี่ ของน้องเซแกมล่ะคะแม่พยามาแต่สาย FC ถาม
โอ้จะเก็บขยะแล้วครับอยู่ในห้อง ป๊าดคนคือเบิ่งหลายแท้ FC คือหลายแท้วะ
โอ้ คือหลาย
ป๊าด ติดตามเด้อครับ
<laughs>
ติดตามเด้อครับป้าป๊า
วันนี้ไปซ้อมไหมจ๊ะ บอกแม่แม่หน่อย
ไปซ้อมอยู่ครับวันนี้ช่วงเย็นๆ
ซ้อมกี่โมง
ช่วงเย็นๆซ้อมอยู่ครับซ้อมท่าเต้นเด้สิมีท่าเต้น
พยาเรามา เขียนไว้ละ
โอ้ขอบคุณครับ กำลังว่าสิเอาผ้าไปร้านซักครับ <coughs> ประมาณเดือนหนึ่งบ่ได้ซักล่ะ
วันนี้ ไอให้เป็นวันซ้อมวันนี้วันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะคะ เพราะว่าเวทีชีวิตคือสุดจัดบอกไว้ก่อนเลย
คนต้องแข่งขันกัน
แมน อยากไปดูหมอรำบ้านบัวรุนมากใช่ไหม ถ้ายูริได้ที่หนึ่งก็ได้ไปแน่นอนนะคะ พาร์ทวันนี้กล้องเก็บห้องเจ๊ไก่บอก <laughs>
เว้ย
เน่าหมดแล้วเดือนหนึ่ง
ว่าจะ ซื้ออั่นอิหยังเกาะซื้อราวตากผ้าโอ้ซื้อราวแขวนผ้ามา ก็เลยเก็บห้อง เสื้อมันหลายโพด
ไปซื้อที่ไหนรู้จักร้านไหม ให้แม่พาไปไหม
ซื้อมาแล้วสั่งเอา
อ๋อ มันดีไหมล่ะ มันทนไหมล่ะ เดี๋ยวมันหักไหม แสบบอพี่แพนเค้กถาม
มันเป็นใหม่ไหมอ่ะ
อืม
แซ่บอยู่ครับ หลายคนดูเยอะมาก FC ป๋า
เดี๋ยวแม่ก็จะไปอันนี้แล้ว
เป็นขับบ่
ฟินขับไปตอนเย็นแต่เดี๋ยวไปส่งชุดก่อนเพราะมีชุดต้องส่งหลายอันเลย สวัสดีตุกกี้ด้วยนะจ๊ะ คุณลูกเจี๊ยบสวัสดีค่ะพี่วิไลสวัสดีค่ะกล้องต้องลองไปเป็น host แม่สิโอนหัวนั่งบ่ได้ละเด้อถ้านั่งไปเห็นงาน เจไม่ลำเอียงเจเชียร์ทีมเดียวคือทีมบี
สกายบ่ทันได้ตื่นครับ
สกายยังไม่ตื่นแม่ฝากแม่ FC ที่ต่างประเทศช่วยลุ้นน้องยูรีด้วยนะ ถ้ายูรีได้จะบินกลับไทยไปหมอลำบ้านบัวเลยค่ะอุ้ยเลิศ ตื่นเต้นอยู่ค่ะเพราะมันเป็นซีนใหญ่ระดับประเทศเลยแล้วเป็นครั้งแรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่ได้ไปร่วมงานใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยว
ต้องขอบคุณมากๆจริงๆพี่ๆทุกคนก็ลุ้นกับน้องช่วยกันแชร์ช่วยกันโหวตน้องมากเลย ถ้าน้องได้ที่หนึ่งงานคงเข้าน้องเข้าค่ายรัวๆขอให้ได้เนาะขอบคุณค่ะพี่พรพัฒนา <coughs> ตื่นเต้นอยู่แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนาะก็แบบได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นกำไรแล้วเนาะกล้องเนาะแค่มีชื่อติด
แม่น เขาได้ปิด
มีได้ไปวิวบอร์ดอะไรเงี้ยบอสไปด้วยนะคะบอสตอบตกลงเลยตั้งแต่ครั้งแรกบอสบอกว่า อันมันเป็นงานสำคัญของลูกชายยังไงผมก็ต้องไปอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่วันที่14ก็สำคัญนะวันที่14อ่ะหนึ่งมันเราซ้อมเวทีชีวิตเรามีไลฟ์เปิดขายบัตรมีปฏิบัติภารกิจเยอะแยะมากมายแต่บอสบอกว่าไม่ได้บอสจะไป ปีหน้ากล้องจะลงคมชัดลึก
ลงไปหยัง
<laughs> ลงข่าวหน้าหนึ่ง
นักร้องยอดนิยมเป็นข่าว ไม่ได้ว่าเสียงดีเด้
เขาให้รายงานตัวลงทะเบียน4 โมงถึงประมาณ6 โมงเย็น เริ่มต่างๆประมาณทุ่มหนึ่งค่ะทุกคน
เขาดิบชุดเนาะ
แต่สถานที่แม่แซมลืมแล้วว่ามันอยู่ในไลน์เดี๋ยวแม่แซม recheck ให้แล้ว เดี๋ยวมาแจ้งจ้ะ ถ้าใครทราบบอกหน่อยในนี้ไอ้ แม่แม่บ้านคำแม่แม่บ้านน้องยูริที่ได้บัตร VIP กันเยอะๆไอ้จัดที่ไหนนะคะแม่แม่บอกกันหน่อย ไอคอนสยามค่ะขอบคุณมากค่ะพี่พิมพ์พี่ปอนเลิศ
ไอคอนโฮม
ไอคอนสยามใช่เจ๊ไก่เข้าไปใช่ไหมจะได้เห็นเจ๊ไก่แล้วมาเมาท์มอยกันเด้อ
หน้าจอ14เขาสิไลฟ์สดอยู่ตั่ว
แมน
ป๊าดคนคือเบิ่งหลายแท้บัดนี้แม่นสิบ่พันแล้วบ่
โอ
เอ้
คือห้ลายจาน
ย FC ขอบพระคุณ FC เด้อครับที่ มาเบิ่งก้องวายุ FC แม่แซมป๊าด FC แม่แซมเยอะมาก น่ารักมาก
ก้องวายุ วายุวาใจแต่เป็นห่วงนางอยู่ทุกคนนะขับรถกับสกายสองคน ก็เลยบอกกับบอสก็เลยบอกว่าถ้าง่วงกับพัดกันนอนพัดกันจอดพัดกันขับเด้อจังซี่นะคะทุกคน แล้วรถนาริตะมันเอนไม่ได้อ่ะทุกคน
เย็นไว้
แล้วน้องเด้งดึงมากอ่ะอย่างนี้เลยทุกคนจริงๆ เคยนั่งไปขนของกับพี่หนุ่มแล้ว ก็เลยเป็นห่วงนะแต่ไม่เป็นไรต่อไปก็เดี๋ยวทัวร์หน้าระบบบริหารการจัดการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีพี่ๆมาขับรถให้ก็จะมีรถอีกคันหนึ่งเป็นรถขน เสื้อผ้าขนแบบว่าแบบอุปกรณ์ของ ศิลปินเราเลยนะคะหนึ่งคันเลยเต็มๆนะคะ
อืม เพราะว่าวงใหญ่เรามีหลาย
ใช่เรามีรถอีกคันหนึ่งอยู่นะทุกคนอย่าลืมมันเป็นรถที่เป็นรถบ้านเก่าของบอสอะจำได้ไหมเออนั่นแหละ14นี้ต้องตื่นเช้าไปใส่บาตรภาวนาให้ลูกชาย เจไก่โอ้ย แม่ละตื่นเต้นคิดน้ำสุเมอ วันนี้นี่ตอนบ่ายก็จะไปตัดไอ้นี้อีกนะนี่ไปเก็บรายละเอียดชุดใช่ไหมเพราะวันพรุ่งนี้จะเอาน้องกับบอสมา fitting ชุดใช่ไหม นั่นแหละก็เลยแบบว่า ยังไงดียังไงดีอย่างเงี้ยสวัสดีน้องฟิล์มคนหล่อนะคิดถึงจังเลยวันไหนจะมาทำ